สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS 14.7 ตัวเต็มไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์นี้ Apple ก็ปล่อย iOS 14.7.1 ตัวเต็มออกมาให้อัปเดตกันต่อตามที่คาดกันไว้ครับ ทำไม Apple ต้องปล่อยเวอร์ชันใหม่เร็วแบบนี้ และทำไมแนะนำให้อัปเดตด่วน เราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับ iOS 14.7.1 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นที่รองรับ สามารถอัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ นอกเหนือจาก iOS วันนี้ Apple ยังปล่อยอัปเดต iPadOS 14.7.1 และ macOS Big Sur 11.5.1 ออกมาให้อัปเดตกันด้วยครับ สำหรับการอัปเดตในครั้งนี้ ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มาก เช่นบน iPhone 6s Plus ขนาดไฟล์อัปเดตอยู่ที่ 87.5 เมกะไบต์เท่านั้น หรือบน iPhone 10 ขนาดไฟล์ก็อยู่ที่ 125.7 เมกะไบต์เท่านั้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นอื่นๆ ขนาดไฟล์อัปเดตเท่าไหร่กันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิวด์ใหม่ของ iOS 14.7.1 ตัวเต็มคือ 18G62 สำหรับการอัปเดตในครั้งนี้เน้นไปที่การแก้ไขบั๊กสำคัญในการทำงานเป็นหลัก เริ่มกันที่บั๊กในการใช้งาน iPhone ในรุ่นที่มีปุ่ม Home และ Touch ID ไม่สามารถปลดล็อก Apple Watch ที่จับคู่ด้วย ผ่านคุณสมบัติปลดล็อกด้วย iPhone ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแล้วครับ การแก้ไขถัดมาคือการอุดช่องโหว่ด้านความปลอดภัย ที่ทำให้แอปต่างๆ สามารถถูกสั่งให้เปิดทำงานโดยที่เราไม่อนุญาต ปัญหานี้อาจถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง เช่น การแอบขโมยข้อมูลส่วนตัว Apple ได้แก้ไขปัญหานี้แล้วครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใน iOS 14.7.1 ทำให้ขนาดไฟล์ในการอัปเดตครั้งนี้ไม่ใหญ่มาก ซึ่งจริงๆ แล้วอาจจะมีการอัปเดตอื่นๆ ในการทำงานเบื้องหลัง แต่ Apple ไม่ได้แจ้งไว้ ถ้ามีการพบข้อมูลเพิ่มเติม ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ แม้จะเป็นการอัปเดตเล็กๆ แต่แนะนำให้อัปเดตกันนะครับ เพื่อแก้ไขบั๊กในการทำงานที่พบ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ใช้ iPhone ในรุ่นที่ใช้ Touch ID และตั้งค่าการปลดล็อก Apple Watch ที่จับคู่เอาไว้ แนะนำให้อัปเดตกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตเล็กๆในครั้งนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบก่อนตัดสินใจอัปเดตได้ที่นี่ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ